สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานวันนี้กลับมาแล้วครับ หยุดทำไปปีกว่า นี่มาอัปเดตกันหน่อยครับ ตอนนี้เริ่ม งานเริ่มน้อย ได้มีเวลาทำแล้วครับมีว่างทำแล้ว ตอนนี้ได้ทำสีท่อนหัวไปได้ท่อนหนึ่งนะครับ ตอนว่างๆ นี่ก็ทำมาปีนึงแล้วนะครับผม นี่ให้ดูสี สีเป็นสีออกเขียว กากีนะครับผม แล้วก็ เป็นเม็ดบอดี้ชูท เดี๋ยววิธีการทำเราก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ลองบอดี้ชูทไปก่อน แล้วก็ พ่นสีจริงทับเคลือบด้วยเลกเกอร์ด้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดู นี่ส่วนหัวที่ทำไปนะครับ นี่ เสร็จแค่ท่อนหัว เสร็จมาปีนึงแล้วครับท่อนหัวแม้แต่ไม่ไม่ค่อยได้เวลามีเวลา มาเล่าสู่กันฟังนี่ ตอนนี้เหลือแต่ช่วงท้าย นี่รถยังขับอยู่นะครับ มีเวลาว่างก็ขับไปขนโน่นขนนี่ขนของอยู่ประจำยังใช้งานได้ปกติ นี่สีเดิมรถเป็นสีขาว ตอนนี้มีเวลาว่างเริ่มทยอยกลับมามีเวลาทำมาแล้วละครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนี้เริ่มฝาท้าย นี่ก็ขัดสี เตรียม ทำสีใหม่ ขัด <coughs> ขัดพื้นให้ถึงสีเดิมครับผม ขัดสีก็มีตัวช่วยนะครับ เครื่องขัดลมขัดมือไม่ไหว ตรงไหนที่สีโป๊หนาๆก็ใช้ไดร้อนเป่า ลอกเอานะครับ ไม่ได้ลนไฟทั้งคัน เอาแค่พอประมาณ ไม่อยากลอกถึงเหล็กอะครับ เสียดายสีพื้น อันนี้ถังลม ออโต้ โรตารี่ เราพาไปดูข้างใน เดี๋ยวช่องกระจกบานนี้เดี๋ยวผมจะปิดทึบนะครับ เดี๋ยวรอไฟเบอร์ปิด ก็ไม่อยากได้กระจกแล้ว แต่ว่าบานนี้ยังใช้ปกติ อันนี้หล่อทึบ เดี๋ยวไปดูภายใน ภายในก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่ แผงประตู หุ้มใหม่ อันนี้ทำเองนะครับ ผ้าเป็นผ้าพรม มือสองซื้อจากใน Facebook นี่แหละครับ ได้มาตัดแต่งเอา ก็สวยดี พื้นเป็นไม้กระดานอัด กระดาษอัดสี่มิลสีน้ำตาลนะกระดาษสีน้ำตาลที่เขาทำผักนะครับ นี่ ข้างเบาะ เบาะก็หุ้มใหม่นะครับ เบาะเดิมทีก็จะเป็นแบบ แถวยาว นี่ผมไปตัดออกนะครับ เป็นเบาะแยก แล้วก็เชื่อมโครง โครงเดิมมาแต่ว่า หุ้ม ตัดเชื่อมใหม่แล้วก็หุ้มเบาะให้ช่างเขาแต่งให้ใหม่นี่จะได้ประมาณนี้ แยกสวยดี ส่วนพื้นก็ปูพรมหมดทั้งคันนะครับ นี่ฉนวนกันความร้อนกันเสียง หุ้มไว้แล้วก็ จะมี นี่ครับผม ส่วนภายในก็นี่ของยังระเกะระกะอยู่เลยครับ ภายในก็ปูพื้นไม้แล้วนะครับ ไม้อัดสิบมิล อันนี้ยางเอามา ใส่กันรอยไว้ เดี๋ยวปวดอ่ะ พื้นปูไม้อัดสิบมิล ปูแล้วทั้งคันไม่เวลาล่าง ยังไม่มีเวลาว่างได้ เก็บภายในนะครับเดี๋ยวทยอยทำภายนอกก่อนส่วนข้างในก็ที่พ่นบอดี้ชุดสีดำไว้ ก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับช่วงนี้งานเริ่มน้อยแล้วเริ่มมีเวลาทำแล้วครับผม แล้วจะเล่าสู่กันฟังนะครับ ทำแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากถ้าใครมีเวลาทำเองก็ทำถ้าไม่มีเวลาทำก็จ้างช่างก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวก ส่วนผมก็คนงบน้อยครับ ทำไปใช้ไป ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ